สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาชมในช่อง Tar Thakan นะครับ วันนี้ผมก็จะมาตอบเม้นพี่คนนี้นะครับ ก็ พี่เขา ขอให้ทำคลิปรีวิวชุดคอเลี้ยวเอวอ่อนนะครับ แบบละเอียดนะครับ พี่แกอยากรู้ว่าเขาทำกันยังไงนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ก็ระบบนี้เป็นระบบเฟืองธรรมดานะครับ เป็นระบบที่ใช้ฟันเฟืองนะครับในการ บังคับเลี้ยวโดยตรงนะครับ แต่มีอัตราทดนะครับ ก็มี อัตราทดตัวเล็กในการบังคับเลี้ยวนะครับ ที่ต่อกับ พวงมาลัยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็น เฟืองตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มีเฟืองตัวเล็กนะครับ เป็นแกนเพลาเดียวกันนะครับสำหรับตัวที่สองนะครับ ส่วนตัว ตัวที่สามก็จะเป็นเฟืองตัวใหญ่เหมือนตัวที่สองนะครับ ก็จะเชื่อมติดกับโครงรถด้านหน้าเลยนะครับสำหรับ เฟืองตัวสุดท้ายนะครับ ผ่านลงมาก็จะเป็น อ่า บูช ใส่ลูกปืนเป็นของเทเลอร์นะครับ สีดำๆนะครับ ครับ ต่อลงมาถึงด้านล่างเลยนะครับ ก็ ตัวนี้จะเป็นอิสระนะครับ อิสระจาก ตัวโครงนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ของลูกปืนสามนิ้วนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็ ดูคร่าวๆนะครับ ครับสามนิ้วนะครับ หรือ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะไม่เที่ยงตรงเท่าไหร่นะครับ ครับดูเอาคร่าวๆนะครับ ครับมาดู เส้นผ่าศูนย์กลางของ เฟืองนะครับ นี่ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดนิ้วได้นะครับ ถ้ามาอยู่ ตรงกลางนะครับเจ็ดนิ้วครับ ตัวที่สองก็ประมาณเจ็ดนิ้วเหมือนกันครับ ส่วนตัวนี้ก็ประมาณ สามนิ้วได้ครับ ก็ พี่ ก็พิจารณาเอานะครับ ก็อธิบายอาจจะ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะครับ ก็พยายามอธิบายให้ละเอียดดังที่เขาขอมานะครับ ครับ เหล็กหนาพอสมควรครับ หนา หนึ่งเซนครึ่งเลยนะครับ มี การพลิกคว่ำด้วยนะครับสำหรับ ชุดเลี้ยวเอวอ่อนนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น บูทนะครับ บูทลูกปืนนะครับ ก็ น่าจะกว้างเหมือนกันครับ ลูกปืนก็ประมาณสิบเซนได้ครับ หรือประมาณสี่นิ้วนี่แหละครับ ครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ก็ เพลาใหญ่เหมือนกันครับ เพลาประมาณ ห้าเซนนะครับ เพลา นะครับ ครับ ก็ เป็น น็อต น็อตหัวดอกไม้นะครับ จะเรียกตามที่เคยเรียกนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น ต่อกับโครงนะครับ ข้างน็อตข้างละสองตัวนะครับ นี่ก็เป็น เหล็กตัว ซี นะครับ สามนิ้วครับ สามนิ้ว ครับ สองตัวนี้ไม่ได้ยึด ด้านบนนะครับ แต่ก็แข็งแรงครับ นี่ก็เป็นเหล็กตัว ซี นะครับ หรือ ครับกันเท้านะครับ เดี๋ยวเท้าเข้าไป โดนเฟืองนะครับ อาจจะหนีบเท้าได้นะครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ ไม่ได้มี กรอบนะครับ ไม่ได้มีกรอบอะไรครับ ส่วนตัวที่เคยใช้มาก็ จะเลี้ยวไม่ได้นะครับ เวลา ไม่ได้เหยียบเลี้ยวช่วยนะครับ ก็เวลาเลี้ยวก็ต้องเหยียบเหยียบเลี้ยวนะครับ เหยียบขวาหมุนขวานะครับ ก็จะ เลี้ยวได้นะครับ แต่ถ้าจะ ใช้โดยตรงโดยพวงมาลัยเลยก็ไม่ได้นะครับ นี่ครับ ครับดูรอบๆเลยครับ ครับก็มีอีกสองระบบ ถ้าอยากให้หาข้อมูล เกี่ยวกับสองระบบสุดท้ายคือระบบโซ่หรือ ระบบ เฟืองเกียร์บังคับเลี้ยว นะครับ หรือ คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมจะหาข้อมูลและ นำเสนอให้ท่านได้ชมได้ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและผมจะทำต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ